เอาละคุณผู้ชมครับกลับมาพบเจอกันเช่นเคยนะครับและนี่คือรายการกฎหมายน่ารู้นะครับ Law Around ครับทางช่อง Police ที วี สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติคุณผู้ชมครับเราเจอกันเป็นประจำแน่นอนทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์คุณผู้ชมวันหยุดแบบนี้ติดตามเรื่องราวของข้อกฎหมายนะฮะที่เราจะมีการพูดคุยกันเป็นประเด็นสำคัญนะครับเราขอต้องบอกคุณผู้ชมนะฮะว่าตอนนี้เรามีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบรายการกันนิดหนึ่งเนื่องจากว่าเราจะหยิบเอาเป็นประเด็นสำคัญเนี่ยที่มีโซเชียลมีเดียพูดถึงเนี่ยมาเป็นการตั้งคำถามกันนะครับแล้วก็ตอบให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันแล้วก็เข้าใจเรื่องของข้อกฎหมายมากยิ่งขึ้นแล้วก็รวมไปถึงตอบเรื่องราวดราม่าต่างๆนะที่เกิดขึ้นในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับในสังคมประเทศไทยบ้านเรานี่แหละแล้วก็รวมไปถึงช่วงครึ่งรายการก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับนั่นคือกฎหมายแปลกรอบโลกหรือ Law Around the World นะฮะที่คุณสามารถติดตามรับชมได้แน่นอนนะครับช่องทางของเราไม่ว่าจะเป็นหน้าจอโทรทัศน์ของคุณตอนนี้รวมไปถึงการติดตามรับชมนะฮะย้อนหลังพร้อมกันวันนี้เรามีสองแฟนเพจเลยนั่นคือสถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติแฟนเพจหลักแล้วก็อีกหนึ่งแฟนเพจนะครับนั่นก็คือรายการกฎหมายน่ารู้หรือว่า Law Around นะคุณสามารถไปกด Subscribe ได้ทั้งสองช่องทางนะครับจะมีการแยกในเรื่องของอ่ารูปแบบรายการห้าสิบอ่าสามสิบนาทีกับแบบห้านาทีนะครับคุณก็สามารถไปติดตามได้เลยแล้วก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเพราะวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของผู้เช่าหรือว่าบ้านเช่าหรือผู้ให้เช่าต่างๆหรือว่าสัญญาเช่าคุณผู้ชมครับผมเชื่อว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนน่าจะเปิดอ่า Netflix นะฮะแล้วก็ดูหนังผีในเรื่องของบ้านเช่าบูชายัญมาบ้างผมเองก็ดูเหมือนกันแล้วมันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยการที่เราจะให้บ้านคนคนนึงเนี่ยไปเช่าแล้วปรากฏว่าบ้านหลังนั้นเนี่ยโอ้โหผู้เช่าเนี่ยพังของกระจัดกระจายนู่นนี่นั่นต่างๆเราจะเรียกเก็บเงินจากใครได้บ้างไหมหรือว่าผู้เช่าเนี่ยจะต้องจ่ายค่าปรับมากน้อยแค่ไหนหรือแค่ค่าประกันบ้านอย่างเดียวหรือเปล่าหรือไม่อย่างไรคุณผู้ชมครับแน่นอนและผู้ที่จะมาตอบคำถามของเราวันนี้เช่นเคยนะครับนั่นก็คือพี่ตั้นนั่นเองฮะพันตำรวจเอกดรธนเศรษฐ์พิรมเอี่ยมนะครับรองผู้บังคับการกองบังคับการฝึกอบรมตำรวจกลางกองบัญชาการศึกษานะครับพี่ตั้นสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจอกันเหมือนเดิมคุณผู้ชมครับและแน่นอนนะฮะเรื่องของบ้านเช่าวันนี้น่าจะตรงใจใครหลายคนเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าบางคนก็ทำอาชีพแบบมีอสังหาริมทรัพย์แล้วก็อยากจะแบบหาเงินในเรื่องของการให้เช่าบ้านแต่บางคนพอเจอข่าวแล้วบอกโหแอบกลัวผมเองก็แอบกลัวเหมือนกันนะฮะจะให้ใครเช่าบ้านหรือเช่าคอนโดทั้งทีกลัวว่าแบบว่าถ้าเกิดให้เช่าไปแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าบ้านมันไม่เหมือนเดิมหรือว่าห้องเช่ามันจะพังทลายลงไปคุณผู้ชมครับจริงๆแล้วพี่ตั้นครับมันมีกฎหมายเกี่ยวกับการเช่าบ้านโดยตรงไหมฮะพี่ตั้นครับ
คือเรื่องเรื่องของการให้เช่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ย
ครับ
นะครับมันมีกฎหมายประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ที่กล่าวถึงไว้อยู่แล้วอันนี้คือกฎหมายหลักเลย
ครับ อืม ครับ
นะครับแต่ก็ยังมี กฎหมายที่ออกมาเสริมเขาเรียกว่าพรบห้องเช่าหรือให้เช่าห้องห้องชุดอะไรต่างๆนะครับที่เอามาบังคับใช้ซึ่งออกมาบังคับเนื่องจากว่าเอ่อ
ครับ
เมื่อก่อนเนี้ยการเช่าบ้านบางทีเนี่ย
อืม
เอ่อการเข้าพักอาศัยเนี่ยไม่สามารถตรวจสอบผู้มาพักได้ไงทำให้การติดตามบางบางที
ครับ อืม อืม อันนี้คือกฎหมายเก่าใช่ไหมครับอืม
ใช่ กฎหมายเก่าอ่ะ
อืมอืมอืม
มันมัน มันตามคนร้ายไม่ได้แต่พูดง่าย
อืมอืม
ผู้กระทำความผิดมากระทำความผิดในห้องนี้อ้าวไม่ได้เก็บข้อมูลหลักฐานไว้เลยอย่างเงี้ย
อ
นะครับมันก็เลยืทำให้ไม่เรียบร้อยปัจจุบันเลยมีพระราชบัญญัติที่เกี่ยวกับห้องเช่านี้เพิ่มขึ้นมา
ม อืม
ระบุรายละเอียดหน่อยว่าผู้ผู้ที่เป็นสถานที่
ครับ
ที่ให้เช่าหรือที่พักอาศัยโรงแรมที่พักต่างๆเนี่ยรวมอยู่ในนั้นเลยจะต้องเก็บข้อมูลผู้พักอาศัยทั้งหมด
อืม ครับ อืม
เก็บไว้เป็นข้อมูลให้ให้เจ้าที่ของรัฐได้ตรวจสอบได้ไง
อืม ครับ
นะครับ
ก็คือครอบคลุมไปถึงเรื่องของคอนโดด้วยใช่ไหมครับ
คอนโดด้วยครับ
อืมในการเก็บข้อมูลที่พี่ตั้นบอกมาเนี่ยก็คือการบอกว่ามีเลขบัตรประจำตัวประชาชนมีหน้าแบงก์อะไรอย่างนี้ต่างๆใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ทุกวันนี้เวลาเราไปเข้าพักที่ไหนก็แล้วแต่เขาจะต้องขอบัตรประชาชนทุกครั้งสังเกตไหม
อ่าใช่ครับใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมที่พักหรือ
ครับ
รีสอร์ทต่างๆต้องขอบัตรประชาชนทุกครั้งเลย
อืมก็ถือว่าเป็นการยืนยันตัวตนด้วยแล้วก็ถ้าเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็สามารถบังคับใช้กฎหมายได้
ครับ ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
ในตรงนี้แล้วมันครอบคลุมไปถึงอย่างนี้ถามว่าพอบางคนบอกหุ้ยต้องให้บัตรประจำตัวประชาชนไปหรืออาจจะเป็นพาสปอร์ตในการเดินทางต่างๆเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันก็เป็นข้อมูลส่วนบุคคลเอ๊ะอย่างนี้มันมีการละเมิดด้วยไหมฮะหรือยังไงฮะ
คือข้อมูลตรงนี้มันเป็นข้อมูลที่เขาจำเป็นต้องเอาไปใช้เพื่อกฎเพราะกฎหมายบังคับ
อืม ครับ
ว่าเราจะต้องแสดงตนไง
อืม
คือถ้าเราไปมองเรื่องข้อมูลส่วนบุคคลอย่างเดียวเฮ้ยของเราเราไม่ให้ใครเลย
ครับ อืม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 
เราก็จะไปทำอะไรไม่ได้เลย
อืม
สมมติมีคนจะมาโอนที่ให้สักหนึ่งไร่เนี่ยแต่เราไม่อยากเอาเอาบัตรประชาชนให้
ครับ อ่า <laughs> โอ้ย ให้สิฮะ
ให้ ให้ให้เจ้าของเออกรมที่ดินเราก็โอนไม่ได้นะรับโอนไม่ได้อีกเพราะฉะนั้นมันก็ต้องดูว่าเอ้ยการที่เราเอาไปใช้เนี่ยมันใช้เพื่อประโยชน์เราเองด้วยไงอย่างนั้นเราเขาก็ไม่ให้เราพัก
<laughs> ครับ เออใช่ครับ <laughs> ครับ อืม อืม ครับอืม
ใช่ไหมล่ะ
เพราะอย่างนี้ไปเนี่ยก็คือเขาไม่ได้ขอแค่บัตรประจำตัวประชาชนของคนที่จองแล้วนะต้องเป็นคนที่พักด้วยบางทีไปกันสามคนเนี่ยเขาก็ขอสามคนเลยนะจริงๆมันก็เพื่อความปลอดภัยแล้วก็อย่างบทบัญญัติที่ออกมานี่แหละคุณผู้ชมครับแล้วอย่างเรื่องของการทำหนังสือสัญญาต่างๆในเรื่องของการเช่าเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนในบางทีอาจจะแบบเอ๊ะเรามีห้องว่างอยู่หรือว่าเรามีบ้านว่างอยู่แต่ว่าอาจจะแบบมีการซอยๆห้องก็ได้นะฮะบ้านหลังนึงมีหลายห้องเงี้ยเราต้องทำหนังสือสัญญาเช่าทั้งหมดด้วยไหมครับพี่ตั้น
ครับ ใช่ ใช่ครับใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ก็ถ้าเกิดว่ามีคนเช่าแต่ละห้องละห้องอะนะ
อืม ครับ
ก็ ห้องไหนห้องนั้นทำเป็นสัญญาแต่ละห้องไปแต่ยกเว้นถ้าถ้าเราทำในบ้านหลังเดียวเนี่ยมีมีสี่ห้าห้องแต่ผู้เช่าเนี่ยเขาเช่าทั้งหลัง
อื ม อืมอืม อ๋อครับ
อ่ะก็อย่างนั้นก็ทำแค่สัญญาเดียวใช่ครับ
ก็สัญญาเดียวอืมซึ่งหนังสือสัญญาเนี่ยจริงๆเราไม่ต้องอธิบายเพิ่มเติมคุณผู้ชมสามารถเข้าไปใน Google ได้นะคือสามารถลอกเลียนแบบตามนั้นได้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
หนังสือสัญญาเช่าแล้วคุณก็เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรเรียบร้อยแล้วก็มีการกำหนดเรื่องของการวางเงินมัดจำต่างๆนู่นนี่นั่นเลยนะครับทีนี้พี่ต้นครับการที่เจ้าของเข้าไปในอาคารบ้านคอนโดห้องเช่าที่ผู้เช่าได้เช่าอยู่เนี่ยสมมุติว่าผมไปเช่าบ้านหลังนึงแล้วปรากฏว่าเอ๊ะอยู่ดีๆเจ้าของบ้านก็ เป็นคุณป้าท่านหนึ่งเนี่ยอยู่ดีๆก็แกก็แบบเอาให้ป้าอยากจะเข้ามาดูบ้านหน่อยจริงๆสามารถผู้เจ้าเจ้าของบ้านสามารถเข้ามาได้เลยโดยแบบถือวิสาสะโดยที่ไม่บอกเราได้ไหมฮะ
คือถ้าไม่บอกล่วงหน้าไม่แจ้งให้ล่วงหน้า
อืม
ไม่ได้
ครับ
แต่เจ้าของบ้านเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ก็มีสิทธิ์เข้าไปตรวจสอบบ้านอสังหาริมทรัพย์ของตัวเองได้เหมือนกันเพราะว่าเขาก็ต้องมาดูว่าเราไปทำความเสียหายให้
อื มอืม
กับเจ้าของบ้านเขาเยอะไหมเพราะถ้าเกิดผู้เช่าเนี่ยไปทำความเสียหาย
ครับ อืม อืม
กับตัวโครงสร้างอาคารมากจน
ครับ
จนไม่ใช่การอยู่แบบปกติไง
อืม
เขาสามารถยกเลิกสัญญาได้ไง
อืมงั้นแสดงว่าในระยะเวลาการเช่าต่างๆแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยคือผู้ผู้ที่ให้เช่าเนี่ยอย่างเจ้าของบ้านเนี่ยสามารถเข้ามาได้ตลอดเลยใช่ไหมฮะถ้าอย่างนี้
ครับ ครับ ไม่ใช่ครับเป็นอยู่ที่ความเหมาะสม
อื
คือไม่ใช่ว่าเข้าทุกเดือนก็ไม่ไหวเหมือนกันมันก็เกินไป
ม อืม ครับ
นะครับหรือว่ามีเหตุสงสัยอะไรก็แจ้งแจ้งให้ทราบล่วงหน้าว่ามีเหตุอะไรต้องเข้าไปดู
อืม อืมอย่างเช่นอาจจะเสียงดังเพื่อนบ้านแจ้งมาอะไรอย่างนี้ก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันนิดนึงนะต้องขอเข้ามาดูหน่อยหรือต้นไม้หน้าบ้าน
นะ ใช่ใช่ใช่ ใช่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  มือนึงมีเสียงดังตึ้งตึ้งตึ้งเหมือนมีการทุบอะไรเงี้ยมันน่าสงสัยอย่างเงี้ยเขาขอเข้าตรวจสอบได้แต่ไม่ใช่พร่ำเพรื่อตามความเหมาะสมครับ
ครับ อืม อืมนั่นแหละคุณผู้ชมครับจริงๆก็สามารถทำได้อยู่นะแต่ก็ต้องมีการแจ้งจริงๆในการเข้าไปตรวจบ้านแต่ละครั้งนี่จริงๆต้องไปคนเดียวหรือว่าต้องมีเจ้าหน้าที่เข้าไปด้วยไหมพี่ท่าน
อ๋อต้องอย่างน้อยเนี่ยผู้เช่าเนี่ยต้องอยู่ด้วยอยู่แล้ว
อืม
นะครับต้องอยู่ด้วยกันเพราะนั้น
อ๋อแสดงว่าถือวิสาสะตอนที่ผู้เช่าไม่อยู่บ้านอ๋อไม่ได้
ถ้าเข้าไป ไม่ได้เดี๋ยวของเกินเขาหายไปล่ะบุกรุกโดนข้อหาบุกรุกืนะ
อ ม
ถึงแม้จะเป็นบ้านเราแต่เขาไม่อนุญาตให้เข้าคุณเข้าไปก็มีความผิดนะ
ครับ ครับ อืมงั้นแสดงว่าในการเข้าไปแต่ละครั้งต้องแจ้งผู้เช่าต่อก่อนเสมอ
ใช่ใช่
อืมถ้าเกิดสมมติบุกรุกเข้ามาเอาแล้วถ้าเกิดสมมติในกรณีอย่างเช่นการแบบว่ามีเจ้าของบ้านเนี่ยเข้ามาในบ้านเราโดยที่แบบว่าเราเช่าอยู่แล้วก็เฮ้ยเข้ามาทำไมอ่ะเราก็รู้สึกว่ามันเอ๊ะงงงอย่างนี้จริงๆเราสามารถยกเลิกสัญญาเช่า
ไม่ได้ไม่ได้เลยครับเข้าไปอย่างนั้นผิดมารยาทผิดกฎหมายด้วย
อืม อืม
อ่าถ้าเกิดผู้เช่าเป็นผู้หญิงนะ
อืมครับ
อ่าแล้วผมเป็นเจ้าของบ้านผู้ชาย
<laughs>
ผมอยากจะเข้าไปตรวจสักสักเที่ยงคืนตีหนึ่ง
ครับ ไม่บอกเออ
สักเที่ยงคืนตีหนึ่งได้ไหม
อืม ก็ยกเลิกสัญญาเลยเออ
อ่าเออไม่ใช่ยกเลิกสัญญาเดี๋ยวต้องคุณต้องรับโทษด้วยใช
แจ้งความด้วยเอออ่ืมก็เป็นแบบนั้นคุณผู้ชมครับจริงๆแล้วมันก็มันก็มีกฎหมายเข้ามารองรับด้วยนะฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นใครเจอเจ้าของบ้านลักษณะแปลกๆนะเข้ามาที่คืนตีหนึ่ง
ครับ ใช่ครับใช่ครับ เอ๊ะ
แต่ถ้าเกิดสมมติเป็นเพื่อนบ้านรู้จักกันดีเนี่ยก็โอเคเข้ามาปกติอยู่แล้ว
มันอยู่ที่เราอนุญาตไหมถ้าถ้ายิ่งยามวิกาลไม่มันตรวจบ้านไม่ได้อยู่แล้วครับ
ใช่ ครับอืม
ถ้ายามวิกาลนะมันตรวจไม่ได้อยู่แล้วเข้าไปดูตอนกลางคืนไม่ได้อยู่แล้ว
อืม ครับ อืม
นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีเหตุผิดปกติจริงๆอย่างเงี้ยก็อาจจะใช้สิทธิ์ตรงนั้นได้
ครับ อืมแล้วอย่างในกรณีที่สมมุติว่าอ่าเราเป็นผู้เช่าอะครับพี่ตันแล้วปรากฏว่าเราเองเนี่ยละละเลยในเรื่องของการจ่ายค่าเช่าอย่างจ่ายช้าบ้างนู่นนี่นั่นบ้างอะไรเงี้ยฮะผู้ให้เช่าเนี่ยเจ้าของบ้านเนี่ยมันมี
นะครับ
วิธีการไหนไหมครับที่สามารถเหมือนแบบว่าไปต้องไปกดดันหรือว่าเรียกเก็บเงินจากจากผู้ให้เช่าได้บ้างอย่างเช่นการตัดน้ำตัดไฟอย่างนี้ทำได้ไหมฮะ
คือคือโดยหลักการให้เช่าเนี่ยส่วนใหญ่ผู้ให้เช่าเนี่ย
ครับ
จะเรียกเงินมัดจำหนึ่งเดือนอยู่แล้ว
อืม ครับ
ใช่ไหมครับอันนี้คือเงินมัดจำค่า
อ่าใช่ล่วงหน้าหรือบางทีอาจจะเป็นสามเดือนด้วยซ้ำอืม
ค่าเช่าล่วงหน้าครับ เออแต่สามเดือนเนี่ยเดี๋ยวนี้กฎหมายเขาไม่ให้แล้วมันเยอะเกินไป
อืม
นะครับแล้วก็จะมีค่าความเสียหายอีกประมาณหนึ่งเดือนก็ก็ต้องมีเรียกไว้สองก้อนอ่ะ
ครับ อืม ต้องอืม
ก้อนหนึ่งก็คือค่าเช่าล่วงหน้า
ครับ
ก้อนหนึ่งก็คือประกันความเสียหาย
ความเสียหายอืม
ก็ได้ได้แค่อย่างละเดือนเท่านั้นนะ
ครับ
นะครับเพราะนั้น ถ้าเกิดว่าเขาเขาเลทไปหนึ่งเดือนเนี่ยมันก็ยังถือว่าอยู่ใน cover ที่จะ
อื ม
จะ
ยังได้อยู่
จะเออยังได้อยู่นะครับ
ยังได้อยู่ก็อาจจะแบบว่าอ่ะเดือนหน้าเธอถ้าเธอไม่ทบก็ฉันหักเงินจากค่าที่เธอเอามาประกันฉันไปละกันหรือจริงๆแล้วอย่างผู้เช่าเองเนี่ยถ้าตั้งใจที่จะอยู่ต่ออยู่แล้วเนี่ยเขาก็จะทบเงินให้กันอยู่แล้วนะฮะ
ยังได้อยู่ ครับครับ ครับ ใช่ใช่ครับ
แล้วอย่างในกรณีที่มันมีเรื่องของการเข้าไปตัดน้ำตัดไฟหรือว่าเข้าไปล็อกกุญแจบ้านเขาบอกโอ้ยบ้านเช่านี้ไม่ยอมจ่ายค่าเช่าเนี่ยสองเดือนไปแล้วจนเลยเงินประกันไปแล้วงั้นฉันไม่ให้อยู่แล้วฉันไปล็อกกุญแจบ้านเลยอย่างนี้จริงๆมันผิดไหมฮะพี่ท่าน
มันอยู่ที่สัญญาครับ
อืม
สัญญาเช่าอ่ะให้อำนาจกับผู้เช่าทำได้ไหม
ครับ
ถ้าเกิดว่าสัญญาเช่าเนี่ย กำหนดไว้ว่าเออถ้าเกินสามเดือน
อื
ถือว่าสัญญาสิ้นสุดเลยก็คือเป็นไปตามนั้นเลย
ม อื
ถ้าบอกว่าค้างค่าเช่าเกินสามเดือนถือว่าสัญญาสิ้นสุดก็เป็นไปตามนั้นสิ้นสุดปั๊บหน้าที่ของผู้เช่าก็คือต้องย้ายออก
ม ครับ อื
แล้วก็อยู่ในสัญญาว่ากำหนดว่าให้อำนาจผู้ให้เช่าเนี่ยเข้าครอบครองทรัพย์ได้หรือไม่
ม ครับ อืม อื
ถ้าให้อำนาจเข้าครอบครองทรัพย์ได้เขาก็มีสิทธิ์ที่จะ
ม ล็อกกุญแจแล้วก็ยึดทรัพย์สินได้เลยอืม
ใช่ ใช่แต่ยึดทรัพย์สินไม่ได้ทรัพย์สินเนี่ยยึดไม่ได้
อืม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 
แต่ก็ควรจะต้องแจ้งผู้เช่าเนี่ยมาขนย้ายออกไป
อื
นะครับ
มแต่ก็มีอำนาจในการเอาบ้านเรากลับคืนมาเท่านั้นเองใช่ไหมฮะแต่อย่างทรัพย์สินเนี่ยสมมติว่าเราเข้าไปล็อกละเกินสามเดือนเนี่ยเรามีการกำหนดเอาไว้แล้วแล้วเราเข้าไปล็อกกุญแจอาจจะแบบลองแบบตัดน้ำตัดไฟก็แล้วก็ไม่ยอมออกอ่ะล็อกกุญแจทีนี้ปุ๊บก็ยังไงสุดท้ายท้ายที่สุดก็ต้องให้ผู้เช่าเนี่ยมาขนย้ายของออกไปอยู่ดีใช่ไหมครับอืมถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีการที่จริงๆแล้วเนี่ยในสัญญาเช่าคุณผู้ชมครับลองระบุกันไว้ว่าอำนาจที่จะให้ใครมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะฮะอย่างพี่ตั้นเองเนี่ยพี่ตั้นมีแนวความคิดเห็นไหมครับว่าถ้าเกิดสมมติเราทำสัญญาเช่าบ้านหรือว่าเช่าห้องเข้าคอนโดอย่างเงี้ยควรเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรประมาณไหนถึงจะแบบว่าครอบคลุมที่สุดครับพี่ตั้น
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับ ก็มันอยู่ที่ว่าครอบคลุมฝ่ายไหนอะ
ครับ
ครอบคลุมฝ่าย
อืม
โดยทั่วไปเนี่ยฝ่ายผู้ให้เช่าเนี่ยเขาจะมีมือกฎหมาย
อืม
มี ครอบคลุมมาอยู่แล้วใช่โดยโดยทั่วไปนะเขาจะทำสัญญาอย่างครอบคลุมเขาเรียกว่าแน่นน่ะแน่นนะครับส่วนผู้ให้เช่าเองเนี่ยเป็นผู้ที่ต้องการไง
อยู่แล้วอืม ครับ อืม ครับ
บางทีก็มาอาจจะไม่ค่อยได้อ่านรายละเอียด
อืม
เพราะก็อาจจะทำให้ตัวเองอาจจะเสียเปรียบได้บางส่วนแต่หลักของกฎหมายมันก็ล็อกไว้อยู่ว่าถ้าสัญญานั้นเนี่ย
ครับ
เอาเปรียบ
อืม
ไม่เป็นธรรมกับผู้ให้เช่าเนี่ย ข้อกำหนดตรงนั้นก็จะใช้บังคับไม่ได้
อื
กฎหมายก็มีบล็อกไว้
ม
กลัวเอาเปรียบเกินไปไงครับ
ครับก็อาจจะต้องแก้สัญญานั่นนู่นนี่ไป
ครับ
นะฮะคุณผู้ชมครับแต่ว่าผมเชื่อว่าหลายคนเวลาเช่าบ้านเช่าคอนโดหรือว่าจะไปเช่าอะไรหรือให้เช่าอะไรก็แล้วแต่น่าจะต้องเขียนให้มันครอบคลุมแล้วก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายอยู่แล้วนะครับทีนี้มันก็จะมีเรื่องของการผิดนัดชำระแหละคุณผู้ชมครับถ้าเกิดผู้เช่าไม่จ่ายค่าเช่าค้างค่าเช่าหรือผิดนัดชำระอย่างที่บอกกันนะฮะมันก็มีการบอกยกเลิกสัญญาด้วยอย่างเช่นสามเดือนขึ้นไปอย่างเงี้ยแต่ว่าสมมติว่าเขาดึงดันที่จะอยู่ต่อแบบว่าเอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเดือนสี่เดี๋ยวผมจ่ายนะแต่ว่าเขาบอกอ้าวมันก็ตามสัญญาแล้วเธอก็ต้องออกไปจริงๆเนี่ยผู้ให้เช่าเนี่ยเขามีจริงๆแล้วสามารถไปบังคับใช้กฎหมายในเรื่องนี้ได้ไหมครับ
ก็ อย่างแรกเลยเราดูสัญญาก่อน
อ่า
สัญญาเนี่ยกำหนดไว้ไหมว่า
อืม
ขาดส่งกี่เดือนแล้วสัญญาสิ้นสุด
สมมติสรุปว่าสามเดือนอืม
อ่าสัญญา กำหนดไว้สามเดือนค้างสามเดือนแล้วสัญญาสิ้นสุดปั๊บ
ครับ
ก็มีหน้าที่ต้องออกถ้าหลังจากนั้นไม่ออกเนี่ยถือว่าอยู่โดยละเมิดละ
อืม อ๋อ
อยู่โดยละเมิดแล้วครับ
ครับ
ผู้ให้เช่าก็สามารถที่จะฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายได้ด้วยจากส่วนที่คุณอยู่โดยไม่ชอบอ่ะ
อืม ครับ
นะครับก็คือเรียกค่าค่าเช่าในส่วนที่เพิ่มขึ้นมาอีก
อืม อื
แล้วก็เรียก
ม
เรียกอะไรค่าเสียหายจากการใช้อาคารหรือความเสียหายที่เกิดขึ้นจากตัวอาคารที่รับความเสียหายซึ่งในกรณีส่วนใหญ่ก็จะมีการ
ครับ อืม ครับ อืม
เขาเรียกว่าทำให้ตัวอาคารได้รับความเสียหายอยู่แล้วเพราะเพราะเกิด
อืม มันเกินระยะเวลาอืม
ข้อข้อพิพาทกันอยู่แล้ว
ครับอ่ะคุณผู้ชมผมว่าเรื่องนี้ลิ้นกับฟันจะพูดว่าลิ้นกับฟันก็ดูยังไงยังไงอยู่เอาเป็นว่าผู้ให้เช่ากับผู้เช่ามันเหมือนเป็นคนครอบครัวเดียวกันแต่เป็นเป็นอะไรที่มันก็คาบเกี่ยวระหว่างอ่าเรียกว่ายังไงนะสัญญากับผลประโยชน์ที่มันเกิดขึ้นมา
ใช่ใช่ผลประโยชน์มันไม่ไม่สมประโยชน์ต่อกันเนี่ยมันก็เกิดปัญหา
ใช่ คุณผู้ชมมันก็เลยเป็นเรื่องที่ผมเชื่อว่าน่าจะใครหลายคนเนี่ยเจอปัญหานี้บ่อยมากเลยเดียวอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้ครึ่งชั่วโมงครับเราพักกันสักครู่แล้วกันแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมานะครับพูดถึงเรื่องของกรณีตัวอย่างมีสองกรณีเลยทีเดียวทั้งในแบบของบริบทที่เป็นผู้ให้เช่าแล้วก็ผู้ที่เข้าไปเช่าด้วยมันมีกรณีของชาวต่างชาตินะครับที่เข้ามาเช่าบ้านแล้วก็พังบ้านเช่ากระจัดกระจายเลยมีรื้อถอนของออกไปนู่นนี่นั่นแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนั่นก็คือเรื่องของกรณีที่สาวหอพักครับเข้าไป
โดยทั่วไป
เช่าพักในหอพักแห่งหนึ่ง แล้วปรากฏว่าหลังจากอยู่ตามสัญญาหนึ่งปีออกไปนะฮะโดนหักเงินประกันจาก หนึ่งหมื่น บาทเหลือ สามพัน บาทจริงๆมันโดนหักขนาดนั้นเลยเหรอมันทำได้หรือไม่อย่างไรคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยเรื่องนี้กันต่อนะครับแต่ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ไปที่เรื่องราวของกฎหมายแปลกรอบโลกหรือ Law Around the World ไปด้วยเรื่องราวของเขาบอกว่าห้ามให้อาหารนกพิราบที่ประเทศไหนเดี๋ยวไปติดตามกันครับ
กฎหมายแปลกรอบโลก Law Around the World
ห้ามให้อาหารนกพิราบ ภาพฝูงนกพิราบเดินและบินกันเต็มลานกว้างหรือในสนาม เป็นภาพชินตาสำหรับชาวเมืองซานฟรานซิสโก ในรัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา แต่นกพิราบพวกนี้มีไว้มองเท่านั้น กฎหมายของรัฐแคลิฟอร์เนียระบุไว้ว่าห้ามให้อาหารนกพิราบที่อยู่ตามถนนหรือทางเท้า เนื่องจากนกพิราบเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคและสามารถแพร่กระจายเชื้อโรคผ่านอุจจาระได้ อีกทั้งขี้นกยังสร้างความเสียหายให้แก่บ้านเรือน การให้อาหารจึงถือว่าเป็นการช่วยนกพิราบขยายพันธุ์ ทำให้นกวางไข่ และเพิ่มจำนวนมากขึ้น ผู้ที่ฝ่าฝืนจะถูกจับและอาจถูกปรับเงินสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาทนะคะ
กฎหมายแปลกรอบโลก Law Around the World
และนี่คือกฎหมายแปลกรอบโลกหรือ Law Around the World นะฮะบางพื้นที่อย่างเชียงใหม่บ้านเราคุณผู้ชมครับมันภาพสวยไงประตูเมืองอะไรนะท่าประตูท่าแพใช่ไหมฮะเออเราก็จะบอกว่ามีเจ้าหน้าที่มีพนักงานเนี่ยมาคอยโปรยเศษอาหารให้นกแล้วก็นกก็จะบินฟู่เข้าไปประเทศไทยทำได้นะแต่มันมีหนึ่งประเทศครับที่ซานฟรานซิสโกที่รัฐแคลิฟอร์เนียของอเมริกาห้ามให้อาหารนกพิราบครับเพราะมันถือว่าเป็นการขยายพันธุ์แล้วก็สร้างความเดือดร้อนให้กับนักท่องเที่ยวด้วยนั่นเองนะฮะอ่ะกลับมาที่เรื่องของกรณีตัวอย่างครับบ้านเช่าพี่ตั้นครับโอ้โหเรื่องนี้ผมว่ารุนแรงเหมือนกันนะฮะมันเป็นเรื่องกรณีตัวอย่างที่คล้ายๆกับหนังหรือภาพยนตร์ที่ชื่อว่าบ้านเช่าบูชายัญคุณผู้ชมผมขออนุญาตเล่าให้ฟังก่อนนะครับคือมันเป็นเรื่องราวเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมานี่เองผู้สื่อข่าวเนี่ยรายงานนะครับมันเป็นประเด็นที่อยู่ในโลกโซเชียลมีเดียคุณผู้ชมมีผู้ให้เช่าบ้านคนหนึ่งเนี่ยเขาไปเรียกว่าไปตรวจสอบบ้านตามปกตินี่แหละอาจจะแบบว่าเกินสัญญาเช่านู่นนี่นั่นเขาบอกขอความช่วยเหลือหน่อยครับพี่ๆน้องๆด่วนๆเลยผมเนี่ยปล่อยเช่าบ้านให้กับผู้เช่าเป็นชาวต่างชาติแต่ผู้เช่าเนี่ยได้ทำลายตู้เฟอร์นิเจอร์แล้วก็รื้อตู้ built-in นะฮะชั้นสองเนี่ยออกไปหมดแล้วก็รื้อสายไฟฟ้าเนี่ยระยงระยางเต็มบ้านเลยเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยพอเขาเข้าไปในบ้านปรากฏว่าเขาก็ไปแจ้งว่าเฮ้ยทำอย่างนี้อยู่ทำอย่างนี้ไม่ได้นะนั่นนู่นนี่นี่นู่นนั่นไปเจอผู้ให้เช่าผู้ที่เช่าบ้านเนี่ยเป็นชาวต่างชาติแต่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะครับก็พูดจาไม่รู้เรื่องแล้วก็อยู่ในอาการมึนเมาแต่ว่าเขาเนี่ยมีเพื่อนที่พูดภาษาอังกฤษได้แล้วก็บอกว่าเฮ้ยอยู่ต้องออกไปนะในการเจรจาเนี่ยฉันยังอยู่ในสัญญาเช่าอยู่อะไรประมาณนี้แล้วก็บอกว่า ถ้าไม่ออกไปฉันจะแจ้งความคุณในข้อหาบุกรุกบ้านโอ้โหเหมือนรู้กฎหมายซะงั้นเลยแต่คนให้เช่าอ่ะคุณผู้ชมบ้านโดนรื้อไปขนาดนั้นแล้วอ่ะเขาก็เลยบอกว่าจะทำยังไงดีเรื่องนี้จะต้องแจ้งตำรวจไหมขอความช่วยเหลือหน่อย ขอความช่วยเหลือหน่อยฮะพี่ตั้นครับเรื่องนี้
คือคือคือ ลักษณะแบบนี้ผู้เช่าเนี่ย
ครับ
น่าจะ
อืม
มีการกระทำความผิดกฎหมายโดยลักทรัพย์ของเจ้าของผู้ให้เช่าไป
อืม ครับ
นะครับเป็นการกระทำความผิดกฎหมายโดยชัดแจ้งนะครับเพราะฉะนั้นสัญญา
อืม
สามารถที่จะยกเลิกสัญญาได้เลย
อืม
โดยฉับพลันได้เลยครับยกเลิกสัญญาและต้องไปดำเนินคดีอาญาด้วย
ครับ
นะครับในความผิดฐานลักทรัพย์
อืม
นะครับ
แต่ว่าในกรณีนี้มันเป็นชาวต่างชาติอะพี่ตั้นแล้วทีนี้ปุ๊บมันกลายเป็นว่าเขาเนี่ยก็เหมือนจะกำหนด flight บินขึ้นมาที่จะบินกลับไปยังต่างประเทศทีนี้ก็เหมือนแจ้งความไปแล้วแล้วก็เหมือนเขาก็ไม่ยอมที่จะมาจ่ายค่าปรับหรือค่าเสียหายเลยอย่างเงี้ยเราจะต้องไปดำเนินการเรื่องนี้ยังไงต่อ
ก็ก็คือการแจ้งความนี้มันเป็นคดีอาญามันไม่เกี่ยวกับค่าปรับหรือหรือว่าไฟบินไฟบินไฟบินอะไรเนี่ยไม่เกี่ยวเลย
อืม ต่อให้มีอ่า
ไม่เกี่ยว
เขาก็บินสมมติเขาจะบินออกไป
ใช่ คุณทำผิดกฎหมายอ่ะแล้วคุณจะไปอ้างไปเดินทางกลับไม่ได้
อืม ครับ
ก็ต้องรับโทษในในประเทศไทยให้เสร็จสิ้นก่อนค่อยเดินทางไป
อื ม ยังไงก็หนีกลับออกนอกประเทศไม่ได้อืม
นี่ไม่พ้นใช่ครับแล้วผมเชื่อว่าเรื่องนี้ก็คงจะมีคนแนะนำให้กับผู้เสียหายรายนี้ไปร้องทุกข์ดำเนินคดีเดี๋ยวตำรวจก็
อืม
รับแจ้งปั๊บก็อายัดเดินทางออกนอกประเทศไม่ได้นะครับ
ครับ
ครับ
อืมทีนี้เรายกตัวอย่างเรากลับมาจากเมื่อเบรกครึ่งชั่วโมงที่แล้วคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาย้ำกันนะฮะในเรื่องของการสร้างความเสียหายให้กับบ้านอย่างที่บอกกันนะฮะว่าผู้ให้เช่าเนี่ยก็จะมีการเข้ามาตรวจเช็คบ้านได้ตามตามตามความเหมาะสมอยู่แล้วถ้ารู้สึกว่าเอ๊ะบ้านนี้มันแปลกๆหรือไม่ปลอดภัยสมมุติว่าชาวต่างชาติในบ้านนี้พี่ตั้นครับเขายังไม่ไม่อยู่เกินกว่าระยะเวลาสัญญาการเช่าอย่างเงี้ยแต่ผู้เช่าบ้านเข้ามาแล้วแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย
ครับ
อุปกรณ์ต่างๆหรือว่าตู้เตียงโต๊ะเนี่ย built-in เนี่ยมันพังทลายลงไป
ครับคือการที่เช่าบ้านเนี่ยในสัญญาจะระบุอยู่แล้วว่าผู้เช่าเนี่ย
ครับ
จะต้องไม่ทำความเสียหายให้เกิดกับตัว
อ่า ครับบ้านอืม
บ้าน ถ้าเกิดเมื่อไหร่เกิดความเสียหายเกิดขึ้นแสดงว่าเป็นไงครับผิดสัญญาเช่า
ครับ อืม
พอผิดสัญญาเช่าปั๊บสามารถยกเลิกได้ทันทีอยู่แล้วครับ
อ๋อ
ครับไม่จำเป็นต้องไปรอให้มันครบตามตามสัญญาไว้
อ่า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  อ
การการยกืเลิกไม่จำเป็นต้องรอระยะเวลาครับเมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยผิดสัญญาเช่า
ม ครับ อืม
อีกฝ่ายหนึ่งสามารถยกเลิกสัญญาได้อยู่แล้ว
อ
ครับ
ื มอันนี้ผมก็ผมก็คิดว่าเอ๊ะตอนแรกก็แบบมีความรู้สึกว่าใช่ไหมฮะเออตอนแรกผมก็เอ๊ะต้องให้เขามาแบบ
ครับครับ โอ้ยอย่างนั้นจะไปรอ และ และต้องไปนั่งเฝ้าด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวหนีหนีไปอีกทำไงอ่ะโอ้มันไม่ได้
ต้องให้เขาจ่ายค่าปรับ ใช่ อ๋อก็ยกเลิกเลยแจ้งความเลยให้เขาจ่ายค่าปรับเลยหรือจริงๆมันมันก็จะมีเรื่องของเงินประกันประกันอยู่แล้วแต่ว่าเงินประกันผมว่าไม่คุ้มหรอกอืมก็ให้เขาจ่ายค่าปรับในเรื่องของการสร้างความเสียหายได้เลยเออแล้วก็ยกเลิกสัญญาคุณผู้ชมประเด็นนี้น่าจะผมว่าเคลียร์ผมเข้าใจเลยนะฮะอีกหนึ่งประเด็นนะฮะสำหรับเด็กหอคุณผู้ชมครับแล้วก็นี่เลยน้องโปรดิวเซอร์ค่ะอ่าโปรดิวเซอร์รายการของเราน้องจ๋านะฮะเธอก็เป็นอีกหนึ่งสาวหอพักด้วยนะครับซึ่งเธอก็
ยกเลิกและดำเนินการเลยใช่ครับ ใช่ ไม่พอครับครับ ใช่ครับ ครับครับครับ
เรียกว่าเข้ามาเป็นสาวกรุงเทพนะจากสาวพิจิตรแล้วก็เช่าหอพักในกรุงเทพมหานครโดยที่นี่แหละจ่ายเงินประกันเหมือนกันแต่เรื่องนี้ไม่ใช่ของเธอคุณผู้ชมครับแต่ว่าเธอไปเจอมาแล้วเธอบอกว่ากลัวเหลือเกินเพราะว่าเจ้าของหอพักเนี่ยพี่ตั้นครับเป็นคนนามสกุลดังปรากฏว่าเธอเนี่ยอยู่มาประมาณปีหนึ่งแล้วก็ถูกอ่าก็คือสัญญาเช่าตามปกติเธอตั้งใจจะย้ายออกเธอก็บอกว่าโอ้โหเตรียมเงินประกัน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยอย่างน้อยจะได้เงินคืนมาสักแบบ เจ็ดแปดพัน อะไรอย่างเงี้ยหักไปสัก สองพัน ก็ยังโอเคเป็นค่าทำความสะอาดเพื่อแบบ แปดพัน เนี่ยเป็นค่าทำสัญญาที่อื่นใหม่หรือเดินทางกลับพิจิตรอ๋อไม่ใช่เรื่องของน้องจ๋าเป็นแบบเรื่องของคนอื่นนะ สามารถแบบมีเงินเก็บได้ไปไปไปเป็นประกันค่าหอพักอื่นแต่ทีนี้มันเป็นประเด็นตรงที่ว่าเจ้าของหอพักครับหักค่าทำความสะอาดไปห้าร้อยบาทเขาบอกว่ายาแนวในห้องน้ำเนี่ยมันหลุดออกไปหนึ่งปีที่ใช้มาเนี่ยยาแนวในห้องน้ำคือคนมันต้องอาบน้ำพี่ตั้น้
ใช่ โอ
หักค่ายาแนวอีกหักค่าเฟอร์นิเจอร์เขาบอกโอ้โหเฟอร์นิเจอร์เนี่ยมันก็มีรอยขีดข่วนตั้งแต่ก่อนเขาเข้ามาอยู่แล้วนะก็ยังหักอีกหักไปหักมาจาก หนึ่งหมื่น บาทเหลือ สามพัน บาทพี่ตั้นมีความคิดเห็นเรื่องนี้ยังไงบ้างฮะ
คืออย่างถ้าชัดๆนะไอ้อย่างทำความสะอาดเนี่ย
ครับ
ผมก็ว่าโดยสภาพแล้วไม่ควรไปหักเขา
อืม
นะครับทำความสะอาดเนี่ยมัน เอายังไงให้สะอาดอ่ะ
ครับ
เขาอาจจะทำแล้วก็ได้แต่คุณไม่พอใจ
ใช่เขาบอกเขาทำแล้วด้วยใช่อืม
อ่าเขาบอกคุณไม่พอใจมันไม่สะอาดคุณมาทำเอ็มเพิ่ม
อืม
อันนี้จริงๆก็หักไม่ได้อย่างที่สองยาแนวเนี่ยมันเสื่อมสภาพโดยโดยสภาพของทรัพย์สินอยู่แล้ว
ครับ อืม อืม
หักไม่ได้แน่นอน
อืม
แล้วมีอะไรอีกครับที่หักมันหักไปเยอะเหลือเกิน
อ่ามีค่าเฟอร์นิเจอร์รอยขีดข่วนซึ่งเธอบอกว่าเธอต้องเอาโทรศัพท์เนี่ยเขามาซูมถึงจะมองเห็นเลยนะ
คือถ้ารอยขีดข่วนรอยอะไรเนี่ยถ้าเกิดจากการใช้ทรัพย์โดยปกติ
อืม
โดยปกติของวิญญูชนใช้อ่ะ
ครับ อ่า
เออเหมือนวิญญูชนใช้ทรัพย์สินของตัวเองอ่ะ
สมมตินั่งโซฟาแล้วโซฟามันก็ยวบยาบเบาะมันนุ่มหายไปน้อย
ไม่ได้ก็หักไม่ได้ครับถ้ามันนอกจากเราเกิดจากความเสียหายที่เกิดจากเจตนาชัดเจน
อื ม ครับ
เรารู้เนี่ยบางทีทรัพย์สินอันไหนเกิดจากเจตนาหรือหรือเสื่อมสภาพโดยสภาพของมัน
อืม ครับ
เพราะฉะนั้น
อื
กรณีนี้ก็ทำไม่ได้
ม ครับ
นะครับแต่ทีนี้เราจำเป็นต้องออกเขาหักไปก็หักไปก็สุดท้ายเราต้องมาดำเนินการทางกฎหมายต่อไป
อะไร อื
ครับ
ม
ฟ้องเรียกเงินคืน
ครับอ๋อซึ่งเธอก็บอกว่าเธอเนี่ยเธอจ่ายเงินไปแล้วนะครับทั้งหมด เจ็ดพัน บาทเธอบอกว่าจริงๆอ่ะเธอก็แบบเหมือนแบบไม่อยากจะวุ่นวายแหละเพราะว่าเจ้าของหอพักเป็นคนนามสกุลดังด้วยก็เลยบอกว่ามีคนติดแฮชแท็กด้วยนะโอ้โหแบบนี้นี่กะจะเอารวยกันเลยใช่ไหมแล้วเธอก็บอกว่าฝากเป็นอุทาหรณ์ให้นะครับให้กับคนที่จะเข้าไปเช่าหอพักต่างๆถ้าเกิดในกรณีนี้อย่างพี่ตั้นบอกนะฮะก็คือ ให้เขาหักไปก่อน
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยไป
ก็ค่อยมาดำเนินการตามกฎหมายถ้าถ้าดูแล้วเจตนาของเขาเนี่ยมีเจตนาที่จะเอาทรัพย์ตัวเป็นของตัวเองจริงๆนะ
อืม ครับ
อาจจะมีความผิดทางอาญาเรื่องยักยอกทรัพย์ด้วยซ้ำโดยโดยโดยเหตุที่ในการหักเนี่ยไม่ใช่เหตุที่กำหนดไว้ในสัญญา
อื ม ครับ
แล้วแล้วเหตุผลมาฟังไม่ได้อะ
อืม
เช่นยาแนวเนี่ย
ครับ
ผมบอกเลยหักไม่ได้
อืม
เนี่ยเจตนาเอาเงินเป็นของตัวเองนะ
คนก็ใช้ห้องน้ำกันอยู่เป็นปกติอยู่แล้วในเรื่องของการเติมยานะอันนี้ก็กลายเป็นว่าเจ้าของหอพักเองเนี่ยเขาก็ต้องรับผิดชอบอยู่แล้วใช่ไหมในส่วนที่เป็นเรื่องของการสึกหรอในห้องพักอะไรต่างๆเนี่ยครับ
ใช่ เอ่อก็ต้องคือสภาพของการใช้ห้อง
เขาก็ได้เงินค่าเช่าไปแล้วอืมใช่
เออเขาได้ค่าเช่า การใช้ของเนี่ยห้องน้ำเนี่ยก็ต้องเสื่อมโดยสภาพ
อืม
มันจะให้ใหม่เหมือนเดิมได้ไงคนอยู่อ่ะ
ใช่ใช่อืม
มัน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 ไม่ได้ฟิตไว้เนี่ยว่าให้ต้องใหม่เหมือนเดิมตลอด
ครับ ใช่
นะครับเพราะฉะนั้น
ไม่งั้นสาวคนนี้ก็คงเอายาแนวมาปาดเองแล้ว
ทำไม่ได้ มัน ไอ้เจ้าของหอเช่าคนนี้ต้องไปเจอไอ้ไอ้ไอ้คนเช่าอีกเจ้าเจ้าเบอร์สักครู่
เจ้าฝรั่ง
เจ้าฝรั่งเออเจอกันแล้วสนุก
แล้วก็เอาไปเลยเงินประกัน
เออนั่นแหละสนุกเลยครับ
นั่นแหละคุณผู้ชมผมว่ามันเป็นเรื่องที่แบบผมว่ามันมันน่าจะบอกว่ามีปัญหาขัดกันมาโดยตลอดนะฮะในเรื่องนี้ผมเองก็เคยเป็นเด็กหอเหมือนกันครับในตอนนั้นเนี่ยจ่ายเงินค่ามัดจำไปก็หมื่นหนึ่งแต่ผมโดนหักประมาณสามพันเองแต่ผมรับได้นะเพราะผมรู้สึกว่าในเรื่องของการที่แบบอ่ะทำความสะอาดหรือผนังมันเป็นรอยรอยแบบรอยแบบรอยรองเท้าหรือแบบมีรอยดำนู่นนี่นั่นครับมันก็เกิดจากการที่เราบางทีเราไม่ระวังอะไรนู่นนี่นั่นแต่ถ้าเกิดมันมากเกินเกินไปคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกกันเนาะมันก็มีการที่จะเรียกเงินคืนได้ในการแจ้ง
ครับครับ ครับ
ความต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นนะฮะทีนี้ปุ๊บเราย้อนกลับมาเรื่องของการทำสัญญาเช่ากันครับพี่ตั้นอีกนิดนึงท้ายรายการครับเพราะว่าเรื่องของการสัญญาเช่าเนี่ยอย่างผู้เช่าบ้านคนแรกที่ทำพังมันเป็นชาวต่างชาติทีนี้ในการทำสัญญาเช่าเนี่ยในชาวต่างชาติกับคนไทยเนี่ยมันมีวิธีการดำเนินการต่างกันไหมฮะหรือว่าเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ ครับ คือถ้าเป็นชาวต่างชาติเนี่ยเมื่อมีมีชาวต่างชาติมาเช่าห้องเช่าเรานะ
ครับ
เราต้องแจ้ง เอ่อเจ้าที่
อืม
หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ครับ
อย่างเช่นตมต้องแจ้งเลยว่ามีมีต่างชาติมาเช่าหรือตำรวจท้องที่ก็ได้
อ๋อครับ อืมอืม
ว่ามีชาวต่างชาติมาเช่าหอพักอยู่บ้านเลขที่นี้ชื่ออะไรนามสกุลอะไรและส่งเอกสารที่เราต้องต้อง
อืม
ถ่ายสำเนาเพิ่มอีกหนึ่งชุดส่งให้เจ้าที่เขารายงานให้ทราบ
ครับ อ
เพราะเขาจะได้รู้แหล่งที่อยู่ไง
ืม อืม
เพราะอย่าลืมว่าบุคคลที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ย
อ่า
ไม่มีฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์
ครับ
ในประเทศเรา
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีการกระทำความผิดกฎหมายหรือจำเป็นต้องตามติดตามตัวเนี่ย
ครับ
มันตามไม่ได้ไม่สามารถเช็คเช็คได้ว่าบ้านอยู่ไหนอะไรไม่ได้เลยแต่พอมีที่มีการเช่าเกิดขึ้นเรารู้แล้วภูมิลำเนาเขาอยู่ที่นี่ชั่วคราว
อืมอืมอืมครับ อืม
นะครับก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ไปครับ
อื
นี่ที่ที่แตกต่างกันนะ
ม
ครับ
ก็ถือว่าเป็นการทำให้มันครอบคลุมแล้วก็เข้มข้นมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับแล้วก็เป็นการเฝ้าเรียกว่าจะเป็นการเหมือนเฝ้าระวังก็จริงๆแล้วปกติแล้วชาวต่างชาติเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยตมเขาจะถามอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับ ใช่
ว่าคุณจะไปพักที่ไหนแล้วก็มีที่พักแล้วยังนู่นนี่นั่นซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าชาวต่างชาติเองบางคนเนี่ยที่มีเงินพอสมควรเนี่ยก็จะเลือกเช่าเป็นโรงแรม
จะพักที่ไหนใช่ ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็อยู่ในระยะยาวไปแต่ถ้าเกิดสมมติในบางคนเนี่ยก็อาจจะหาบ้านเช่าพัก
ครับ
ต่างๆนะฮะในการทำสัญญาอย่างคนไทยก็หนังสือสัญญาเช่าครับเข้าไปใน Google แล้วก็พิมพ์ว่าหนังสือสัญญาเช่าก็ได้ส่วนของชาวต่างชาติก็อย่างที่พี่ตั้นบอกนะฮะอาจจะเพิ่มเติมเรื่องของการถ่ายสำเนาแล้วก็ส่งให้กับเจ้าพนักงานท้องถิ่นแล้วก็รวมไปถึงตมนะครับในการตรวจสอบว่ามีชาวต่างชาติเข้ามาพักที่พักอาศัยของเราอยู่ในตอนนี้นั่นเองนะฮะท้ายที่สุดครับพี่ตั้นฝากถึงพี่น้องประชาชนนะฮะแล้วก็ผู้ที่จะไปเช่ารวมไปถึงผู้ที่ให้เช่าสอง
ครับ ครับ ใช่ครับ
สอง สองอย่างนะฮะผู้เช่ากับผู้ให้เช่าเรื่องของการเอ่อทำยังไงที่จะไม่ให้บ้านเราเสียหายดีครับ
ครับ ครับคือเรื่องของการเช่าบ้านหรือเข้าพักอาศัยที่อยู่ชั่วคราวเนี่ย
ครับ
มันมีประโยชน์สองฝ่าย
อืม
ฝ่ายหนึ่งก็คือฝ่ายผู้ให้เช่าเนี่ยก็จะได้ค่าเช่า
ครับ อืม
หรือค่าที่พัก
ครับ
ส่วนฝ่ายผู้ที่มาเช่าก็จะได้ที่พักนะครับตามที่ตัวเองต้องการ
อืม ครับ
นะครับเมื่อมันมีประโยชน์สองฝ่าย เอ่อมาเจอกันเนี่ย มันจะต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตต่อกันไง
อืม
ถ้าเมื่อไหร่คนใดคนหนึ่งเกิดคิดเอาเปรียบเกิดขึ้นเนี่ยปัญหามันก็จะเกิด
ครับ
นะครับแล้วก็ต้องมาเป็นเรื่องเป็นราวฟ้องร้องกันแล้วส่วนใหญ่เนี่ย ฝ่ายที่จะ มีสร้างเงื่อนไขนะก็คือทางฝ่ายผู้เช่า
อืม อืม
เพราะฝ่ายผู้เช่าเนี่ยต้องจ่ายเป็นเงินไง
ครับ
จ่ายเป็นเงินแล้วพอเงินไม่มี
อืม
แล้วไม่มีค่าเช่าให้เขา ก็จะ โกรธละ ความรู้สึกจะรู้สึกโกรธเจ้าของบ้านอะไรเงี้ย
ว่าทำไมต้องมาทวงอืม
เออพอจะมาทวงมืออะไรก็จะผิดละ
อืม
พอมามาทวงหนี้ปั๊บคนทวงจะผิดละ
อืม
ก็จะไปทำลายทรัพย์สินเขาอะไรเขาเสียหายเนี่ย
อืม
ซึ่งเดิมทีแค่เป็นทางเรื่องทางแพ่งอาจจะเป็นความผิดทางอาญาได้
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องพยายามคุยกันให้ดีแล้วก็ โดยเฉพาะผู้เช่าผู้ให้เช่านะ
ครับ
ก่อนที่จะตัดสินใจให้ใครเช่าเนี่ย
ใช่
คุณจะต้องเช็คก่อนว่า
ใช่
เขามีตังค์จ่ายค่าเช่าได้ไหม
ครับอืม
เช็คยังไงครับก็คือหนึ่งถาม
ใช่ ดูการทำงานอืม
ที่อยู่ก่อนเอ่อที่อยู่เอ่อที่ทำงานที่ไหนบริษัทไหนและคาดคะเนว่ารายได้เขาประมาณเท่าไหร่
ครับ อืม
แล้วก็คิดว่าเอ้ยเขาจะพอจ่ายค่าเช่าไหม
ครับ
ถ้าดูแล้วไม่พอแน่ๆก็อย่าไปให้เช่าเลยเพราะถ้าไม่พอแน่ๆเราจะเอาตังค์ที่ไหนมาจ่าย
อืม ใช่
แค่นั้นเองครับ
สุดท้ายแล้วก็เป็นปัญหาอยู่ดีใช่
ปัญหาก็จะไม่เกิดทีหลังใช่ไหมครับ
ก็รอปล่อยห้องว่างสักแป๊บหนึ่งใช่
ก็ฝาก ใช่ครับ ส่วนผู้ให้เช่าเองนะครับท่านอยู่ในที่แจ้งนะถ้าพูดตรงๆนะ
ครับ
อย่าไปเอาเปรียบเขา
อืม
นะครับถ้าเอาเปรียบเขาเนี่ยอาชีพเราก็คือให้ที่ให้ที่ที่พักคนอื่นถ้าเราไม่ซื่อสัตย์ต่อลูกค้าเนี่ย
ครับ
ต่อไปก็จะไม่มีใครมาชับพักในที่พักของท่าน
ใช่
ท่านก็จะเสียประโยชน์ตรงนี้ไป
ครับ
นะครับก็ฝากไว้ครับ
ฝากไว้ด้วยนะคุณผู้ชมครับแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าไม่ใช่สิ่งต้องบอกเป็นวันพรุ่งนี้นะครับคุณจะเจอกับพี่แนนและก็พี่ตั้นกันต่อนะฮะในกฎหมายน่ารู้นะครับรออาราวทางช่อง Police ที วีครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะฮะเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับผมและทีมงานทุกคนรวมไปถึงพี่ตั้นต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ